เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวซิปไปหลังคา กำลังไปช่วยอัพ
อ่าพี่น้ำแกง
อะไรอ่ะไม่ได้ยิงเลยอ๋อ
สุดยอด
แวะเก็บกระเป๋าด้วยเป็นไงล่ะ คนหัวพวกมึง
กำลังเข้าหลังมัน
ไม่มีเกาะ น็อก
ไอตัวเออไอตัวหลังอ่ะเหลือนิดเดียว
ตาย
ตายแล้วปะโอเค
ตายแล้วครับ
ตายแล้วตายแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวกูงงละเดี๋ยวเดี๋ยวอัพถอยมา
เกาะแตก
ยี่สิบเอ็ด มี jump pad ปะ
มีมี
วางเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยยิงสวน ไล่ซ้ายไปไล่ซ้ายไปทางน้ำแกงแหละ
น็อกหนึ่ง สวย
เอาที่อัพดิ
นี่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 
พี่แท็บไม่ได้อัพ
มึงดูเลือดกูเด็
หมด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 
โอเค
นั่นแหละอัพ อ๋ออัพไม่ได้
ไม่ใช่ของผมว่าโหเสียใจ
อุตส่าห์เปิดแล้วอัพถอยมาอัพถอยมาเดี๋ยวเขามายิง อยู่หลังหินตัวหนึ่ง
อยู่โน่นอยู่โน่นอยู่ในท่ออยู่ในท่อ
ได้ยินเสียงละ อุ้ย
น็อกหนึ่ง
จะตายแล้วจะตายแล้วลงท่อ
เข้าวงเข้าวงเข้าวง จะตายแล้วคือแล้ว
นั่นน่ะตายแล้ว
มันตายแล้วมันตายแล้ว
เพราะว่าผมยิงก่อแตก
เฮ้ยตีเดียว ซ้าย ต่อแตกตาย
อ้าวตัวเดียว
อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยสามตัวพี่ไม่ต้องห่วงหรอก
มันจะกูบอกแพ้มากเลย เห็นไหมมันไม่มี <laughs> น็อกแล้ว
เรา
นี่ไง เกาะฟ้าโดเมสยี่แปด
บนหลังคา
บนหลังคาเกาะแตก เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวซิปไปหลังคา กำลังไปช่วยอัพ
อ่าพี่น้ำแกง
อะไรอ่ะไม่ได้ยิงเลยอ๋อ
สุดยอด ก่อแตกแล้ว
มันไม่ใช่ตีเดียววะเนี่ยมันไม่ใช่ตีเดียวเออกูยิงเท่าไหร่ก็ไม่หมด
เฮ้ยที่ใหม่เหรอ ตรงนี้ก่อแตกจะตายแล้ว
ทุกจุดยิง
มันมันบวกกันอยู่
นี่ก็นี่ก็ยิงกันอยู่
Down to target.
ชุบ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 
You'll be all right. I gotcha.
คุณต้องซิปไปเติมเลือดนะ ยังเข้าบวกไม่ได้
เออมันมีตี้ข้างหลังด้วยพี่
New kill leader.
อ่าอ่า
They're getting cocky, they're getting sloppy.
ไอ้ไอ้ต้นไม้ทำงานสิ
ร้อยผม โดนว่ะ
Just us now.
ไอ้เชี่ยอยู่กู
ใช่ไงผมบอกแล้วมันมีตี้ข้างหลังด้วย
นี่ตีสามแล้ว แกล้งเอาตัวรอดเถอะ
<laughs> ไม่ได้แล้วอ่ะ